ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักร The Secret Garden หัวหินพัก
ที่
24 ชั่วโมง เช็คอินเวลาไหนเช็คเอาท์เวลานั้น ที่นี่จะเป็นพูลวิลล่าที่มีสระใหญ่สระยาวมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีสระเด็กให้ด้วยนะไฮไลท์ของเขาจะเป็นห้องพักติดสระที่ก้าวขาออกมาก็สามารถลงเล่นน้ำฟินๆได้เลยค่ะ
และ
มันดีมากๆเขายังเป็น
แล้ว
pet friendly ที่พาน้องๆสัตว์เลี้ยงเข้าพักได้ด้วยจ้าดูสิเขามีพื้นที่สีเขียวที่เป็นสวนเล็กๆ
เนี่ย
ภายในโรงแรมด้วยนะตัววิลล่าทุกหลังจะมีดาดฟ้าที่ตกแต่งไปด้วยซุ้มดอกไม้สวยๆ
และ
เก๋มากๆเลยค่ะ ส่วนภายในห้องพักของเขาเนี่ยเห็นแล้วอยากตะโกนเลยค่ะ ว่ามันดูดีดูสวยดูติด glam แบบ luxu สุดๆ บอกเลยนะว่าเข้ามาแล้วไม่อยากออกไปไหนเลยค่ะเพราะเขาตกแต่งสไตล์
ค่ะ
French Electric บรรยากาศเลยจะดูคลาสสิกย้อนยุคหน่อยๆค่ะ
ที่
และดูดิห้องน้ำนี่ก็เลิศนะคะเรานี่ชอบมากๆ
ค่ะ ค่ะ
มีแยกโซนให้ด้วยค่ะวัสดุที่ใช้ก็ดีนะ
ค่ะ
ทองเหลืองเน้นๆทุกอันเลยจ้าสำหรับราคาห้องพักเราได้มาจากงานไทยเที่ยวไทยคืนละ
จ้า ค่ะ
2,300 บาท ราคานี้รวมอาหารเช้าแล้วค่ะ มาต่อกันที่มื้อเย็นร้านอาหารของโรงแรม
กับ
The Secret Ristorante บรรยากาศร้านดีอาหารหลากหลายเลยค่ะ
บรร
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาฝากท้องที่นี่ได้เลยจ้าสำหรับมื้อเช้าจะเป็นไลน์บุฟเฟ่ต์นะคะอาหารเช้าแบบง่ายๆ
ค่ะ เป็น
ทานได้ทั่วๆไปเลยค่ะ นี่จะบอกว่าที่เนี่ยเขามีคาเฟ่ด้วยนะ
ค่ะ
Chapter 2 ค่ะ คือเป็นคาเฟ่ที่มีสีสันสุด
ค่ะ
colorful น่ารักมากๆแถมเครื่องดื่มก็ดีเค้กก็อร่อยลืมแวะมากันนะทุกคนที่
น่า แถม อย่า
Chapter 2 in the Secret Garden หัวหินจ้า